สวัสดีครับร้านแป๊ะอะไหล่ยนต์จังหวัดปราจีนครับ นะครับนำเสนอเลยครับเป็นพวกรถพรวน ปั๊มพ่นยาครับร้านเรามีหลายอย่างนะครับ อันนี้รถตัดหญ้ารถตัดหญ้าดีเซล รถตัดหญ้าเดินตามรถตัดหญ้ารถพรวนดินปั๊มลมรถอเนกประสงค์มีนะครับ แอร์บัสก็มี พามาดูหน่อยครับนี่ เครื่องพวกเครื่องสูบเดียวมิตซูปั๊มนิ้วอย่างนี้มีนะครับ นิ้วหกหุนพ่นยา สวยๆเลยเนี่ยเก่าญี่ปุ่นทั้งนั้น ปั๊มลมเครื่องมือช่างนะครับมาดูได้จานชามอเนกประสงค์ ที่ร้านเรามีหลากหลายนะครับเนี่ยปั๊มลมใหญ่ๆ หัวสามสูบไอวาต้า หรือจะเป็นเครื่องดีเซล ครับรถพวนรถอเนกประสงค์ตีนตะขาบยกมือยกดำนะครับแมคโครเล็กมีเครื่องสูบน้ำเล็กนะครับมีเพียบเลยนะเครื่องสูบน้ำมีเป็นกองเลยอ่ะพามาดูหน่อย เห็นกองอย่างนี้ใช้ได้นะครับ แค่ไม่มีที่วางก็เลยมาสุมๆสุมๆกันเนี่ยพวกเครื่องสูบน้ำเล็กนะครับแบบหาบหามนะ ใช้คนยกคนเดียวก็ได้ ครับ พามาดูครับข้างใน พวกเศษอะไหล่นะเศษอะไหล่ก็มีนะพวกเศษคาบูอย่างเงี้ยครับ มีเป็นถังเลยนะมีเป็นถังใหญ่ๆเลยพวกคาบูนะใครจะซื้อใครจะเหมาว่ามาเลย ปั๊มพ่นยานี่ปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำสวยๆทั้งนั้นเลย นะครับอยู่ข้างบนอีกล้อแม็กเรือ เรือบินมีครับหม้อลมเบรกไดชาร์จสตาร์ทคอมแอร์มาหาเลยที่ร้าน ย่อยกิ่งกระบอกไฮดรอลิกครับมีเกือบทุกไซส์ จะเป็นพวกแมคโครเล็กนะใหญ่ๆไม่ได้ทำนะครับแมลงครับแมลงแมลงตะเข้รถ บรรทุกของมีครับ เนี่ยมียันน็อตเลยนี่น็อตถังเนี้ยขายนะขายยกถังเลยนะ น็อตก็ขายครับเครื่องดับเพลิงชิบาบูล่า เสาญี่ปุ่น ตัวนี้เป็น ตัดคอนกรีตตัดคอนกรีตตัดใหญ่นะครับใช้งานได้ทุกตัวนะเห็นสุมๆอย่างนี้ใช้งานได้หมดนะครับ นะครับตัดคอนกรีต ปั๊มลมใหญ่นะครับปั๊มลมประมาณร้อยลิตร หม้อลมเบรกไดชาร์จสตาร์ทนี่ไฟท้าย เรามีทั้งอะไหล่รถยนต์ทั้งเกษตรนะครับร้านเรามาไม่ผิดหวัง นะครับ ปั๊มน้ำ มาดูได้ครับ อะไหล่โช้คเชิร์ก ครับสารพัดอย่าง ก็ต้องมาแวะชมกันเอานะครับนี่ ท่อองค์ท่ออ่อน นี่นะครับ เอาพาขึ้นไปดูชั้นสองครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนพวกปั๊มไฮดรอลิกนะ เป็นพวกปั๊มพวก control ไฮดรอลิกนะครับ มาดูเลยเทอร์โบ เทอร์โบใหญ่ๆเทอร์โบสิบล้อนะครับ โบเล็กโบใหญ่ หลากหลายอย่างครับมอเตอร์กระจกไฟฟ้า ร้านเรามีทุกรุ่นนะครับ เนี่ยมอเตอร์กระจกไฟฟ้าเนี่ยที่คุมผ้าเนี่ยทั้งกองเลย ครับ สารพัดอย่างครับต้องมาชมเอาครับพ่อค้าก็เลือกไม่ถูกว่ามีอะไรบ้าง นะครับข้างล่างเยอะแยะเลย นะครับพ่อค้าก็ไม่รู้ว่าซื้ออะไรมามั่งจำไม่ได้ นะครับแต่แต่แต่มีเป็นลังๆเลยครับแต่ญี่ปุ่น พวกแต่พวกพวงมาลัยพวกท่อนะครับ อ่าเดี๋ยวพาไปดูรถตัดหญ้าข้างหน้าบ้านบ้าง พวกรถตัดหญ้าพวกรถไถนะครับ นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูรถตัดหญ้ารถไถ ของเรามีเข้ามาตลอดนะครับเข้ามา โอ้เกือบทุกอาทิตย์ ช่วงนี้เข้าเยอะเข้าบ่อย นะครับเหลือคันนี้อีกคันหนึ่งนะนี่รถไถสิบหกแรงคันนี้สิบหกแรง แล้วก็ เดี๋ยวมาดูครับ นะครับอันนี้ก็เป็นตัดหญ้านะครับตัดหญ้าคูโบต้า ตัวนี้เป็นตัดหญ้าคูโบต้า สิบสี่แรงครับ นี่รถพวนดีเซลดีเซลยังเหลือนะครับ ตัวนู้นขายแล้ว อันนี้เป็นคูโบต้านะครับ กำลังถอดถอดหม้อน้ำไปปะรั่วอยู่ครับหม้อน้ำรั่ว อ่านี่เจ็ตสกีครับ ขายทุกอย่างครับสนใจก็ติดต่อมาครับ